รอ
ฮะ พร้อมยังพร้อมยัง ไปนะ ไปนะหนึ่งสองสาม เร็วเร็วเหรอโอเค หนักเหรอ โอเค ไปเองนะโอเคไหม หนึ่งสองสาม ยี่
หนู
เอาขาลงเอาขาลง กลัวเหรอ
นี่ พิงพิง
พี่ผิงมาแล้วพี่ผิง พี่ผิงขึ้นมาแล้ว พี่ผิงขึ้นมา
ไม่ใช่
One, okay. Yeah. One, two, three.
ผิงขึ้นมา
This one. One, two,
ผิงขึ้นมาเอาไป
three.
ขึ้นมาใช่ไหมขึ้นไหม กลัวเหรอ ขึ้นไปกลัวเหรอ
Rolling. Up. Bella, oi. Wait, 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 wait. Okay. That's perfect.
พี่ผิงจับไปนะ
One.
จะไปบ้านยูโกะไหมบ้านยูมีเพื่อนให้ด้วยนะ
เหรอ
ที่บ้านยูโกะมีเพื่อน
กี่คนครับ
Raise your head. Raise your head.
แต่คือ ชอบเล่นกับยูโกะแรงมากอยู่ที่บ้าน
เหรออยู่ปออะไรครับ
ผิงผิงระวังนะผิงผิงระวังหลุดนะพี่ระวัง
ฟ้าชอบเล่นแรงแรงแรง จนยูโกะเล่นไม่ได้
Right?
เพราะว่าพี่ผิงกลัว สุดๆเลย
Okay, one more song.
อี ถึงแล้ว ลงไหม กลัวไหม
เบา
Which song?